ให้ใครรีวิว
ให้แมว
ให้แม่รีวิว
สวัสดี ค่ะวันนี้น้องจะมารีวิว
ตึงตึง
ที่ที่ชาร์จแบตแล้วก็ที่หูฟังด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือ <laughs> นี่ก็คือหัวสายชาร์จแบตแล้วก็
อ่าอ่า อันนี้
อันนี้ก็คือสายชาร์จแบต
สายชาร์จแบตนะคะ ยู บี เอส ซี นะคะ พูดเลย
ไม่กล้าพูด
เอา
ไม่กล้าพูด
ลิก้า
ไม่เอาตอนนี้
อันนี้แหละ เอาเอาไม่
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เอา
รีวิวใหม่ได้ไหมคะ
ไม่กดไปแล้วค่ะ
รีวิวใหม่พึ่งอย่าพึ่ง
อะไร
อย่าพึ่งเจ้า
ไม่กดไปแล้วค่ะ
เจ้าอย่าพึ่งเจ้าต้องถ่ายตัวนี้ด้วย
ก็ถ่ายไปแล้วถ่ายแล้ว
เจ้าหยุดเลียได้แล้ว
ถ่ายไปแล้ว
เลียไปสองปีแล้วพี่ก้าว
สรุปว่าจะได้นั่นไหมเอาเปิด น้องมาเปิดตรงนี้น้องเปิดอยู่ตรงนั้นแหละน้อง เอาเปิดดู เปิดนี่
เปิดอันไหนอะเปิดตัวเนี้ย
ตรงนั้นแหละ
แม
นี่ค่ะเด็ก
ว
<laughs> อันดึงขึ้นมา เอ้าพี่เอ้า
เอา น้อง
<laughs> น้องอยากจะรีวิวด้วยค่ะอ่า อืม
นี่มันคืออะไร
หูฟัง
นี่เจ้าก็เอาแต่เลียอย่างเดียวเนี่ย
หูฟัง
เจ้าแมวเหมียวเจ้าหยุดเลียได้แล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวอันนี้ค่ะ หยิบก็ไม่ได้อันนี้เราจะมารีวิวอันนี้
โอ้ย มันมีมือเดียวนั่น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันมีมือเดียว น้องก็มีมือเดียวเหรอเอาเอาช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน
อ่ะฮะ
อ่าชิมิกาจีจีจี <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ยฮะอ้าวฉันได้แล้วอ่าทางนี้ อ่าฮะ
ทำไมมันแกะยากเย็นขนาด
มันแกะยากเย็นเอานี่ออกมานะจ๊ะ
เราออกมาแล้วก็
ไอเป็นตัวลำเออเป็นตัว ไฮ้ทำไมพูดไม่ถูกอ่ะ พูดไม่ถูกยิ่งนี่ เป็นหูฟัง
เป็นหูฟังนะคะอันนี้ก็เป็นสายชาร์จแบต
เป็นหูฟังที่ว่า
อันนี้ก็เป็นสายชาร์จแบต
ซื้อโดยตรงมาเลยค่ะอันนี้
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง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 ไปอย่าพึ่งไปแมว
สภาพดี ผม
อย่าพึ่งไปก่อนเจ้าแมวเหมียวเจ้าต้องอยู่ในนี้
อืม
จนกว่าเขาจะรีวิวอันนู้น
โอ้ยพอได้อันใหม่มันสะอาดมากเลยอ่ะไม่เหมือนอันเก่า <laughs> ไม่เหมือนอันเก่าเลย
มารีวิวอันนี้เอามาอีกรีวิวอันนี้เราจะมารีวิวอันนี้ค่ะ
เออ เออ อ้าวน้องคาบดีอันนี้มาให้รีวิว
ยัง
เรเบลที่ชาร์จแบตยี่สิบ
เยยาบูกาปุนดีดีดี
โวลต์นะคะ
เอาเลยครับ
โอ้ยไม่ค่อยโต๊ะเลยโอ้
นั่นนั่นแค่จับ
อ่า
ทำไมมือน้องทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวน้องช่วยจับอ่ะเดี๋ยวน้องช่วยจับ
เอ้ยเอ้ย
อื ดเร็วอืดอ้าว
มัน มันทางไหนดิ
เจ้าทำผิดหรือเปล่า
อันนี้แม่ เปิดตรงนี้
เจ้าเอามานี่ เจ้าเอามานี่
นี่ไงเปิดผันนี้แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่แต่ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้ ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้
เออนะ
ลองเปิด
เมื่อกี้น้อง
อุ้ย เพิ่งเคยแบบซื้อเป็นครั้งแรก ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ นี่ใหญ่มากเลย
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแบบใหม่ไง มันเป็นแบบใหม่
อู้ไหนขอดูด้วยไหนขอดูด้วย
ของเรายังใช้ไอโฟน
อู้
แปด อยู่เลย
สวย
อันนี้มันเป็นแบบใหม่
อู้สวย
ซื้อมา
สวยมากเลยทุกคน ทำไมมันสวยขนาดนี้
<laughs> เออเอาเอาเอารีวิวตัวนี้อ้าว
เออรีวิวอันต่อไปเอาอันนี้ออกก่อน
เอา
ไปชิว แล้วก็จะมารีวิวอันนี้
เออมีการไล่ด้วย มีการไล่ไปด้วยอ่า
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
มีเป็นอันนี้เป็นการรีวิวที่แบบว่าบ้านๆโค้ดบ้านๆเลย อืม
อาอี มอจะนากิจะนัง
โน โนโนดาราไปอยู่นู่นนะ อ๋อ อ๋อหอน้องลักกี้ค่ะ อ้า น้องลักกี้โอ้ยโอ้ยตกเตียงอือหือ
ตาจะมายิงด้วย
เนี่ย ฮู้ฮี น้องลักกี้
ฮามาชายโย
น้องลักกี้คะทำมาหากินหน่อย
ค่ะเดี๋ยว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 เปิดไม่ออก
ทำมาหากินกันหน่อยค่ะ ทำมาหากินกันหน่อยค่ะ
ข้าเปิดไม่ออก แล้วข้าไม่มีเล็บ เฮ้ยโยไป้
โอ นี่เป็นการรีวิวที่
แล้วข้าช่วยจับแล้วข้าช่วยจับให้
อ๋อช่วยช่วยช่วยเร็ว
ช่วยแล้วนี่ตอนนี้ค่ะโอเคได้อู้สวยมากเลย
อ๋อ อันนี้ มันจัดมาเป็นคู่กัน
มันจะใช้ชาร์จกับอันอันอันไหน
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันน่าจะเป็นอันนั้นอันนี้มันเป็นสายชาร์จอันชาร์จจับ
เนี่ยเนี่ย เฮ้ยมันชัดอ๋อนี่ผม
มันเป็นโฟ
นี่ผมว่าชัดไวชัดไวนี่แบบเนี้ย
ชอบเป็นเทวดา
ไหนเอ้ยคือคือเอาง่ายๆนะไม่มีมือ
ฉันเป็นเทวดาฉัน
ฉันไม่มีมือเอา
ฉันเป็นเทวดาที่ฉันลอยได้
เอาไม่มีมือเอา
เห็นไหมฉันเป็นเทวดา
อันนี้ตัวเสียบ
มามี
ตัวเสียบนี้
มามี
อ่านั่นนี่ ตัวเสียบนี้แล้วก็สายของตัวนี้
โอ้สวยลองเทียบดูลองเทียบดูเร็ว
ไหนย่อย โอ้
อุ้ย
ย โอ
มันยาวยืดจังเลย
้ย ยาวหนึ่งเมตรนะคะสั่งมายาวหนึ่งเมตร
โอ้สวยป้าเนี่ย
ชัดเม็ด เอา
เป็นตรงนี้
ชัดเม็ด ต
จิ้ว
ู
เออใช้พลังงานวิ่ง น้องบินไปแล้ว
<laughs> น้องบินได้เลยน้องชัดเม็ดน้องบินได้
วิ่ ง มันหมดไปแล้วนะคะ
ไหนไหนเราดูดาราหน่อยสิอ่าโอ้ยน้องวะพาฉันมาทำอะไร ว่าฉันนั้นทำอะไรที่นี่ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการแบบรีวิวบ้านบ้านมั่วๆปุ้งปุ้งปึงปึงน้องเหนื่อย น้องเหนื่อยพาน้องไปนอนอะปุ้ย
น่า น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบา
วี
ยไปแล้ว แมวไม่ใช่ครอบตัวนี้
ไปน้อง
ข้อตอบไม่ใช่ข้อตอบเหมือนกัน